สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาทำนะคะ จอผักกาดแบบของเหนือนะคะ วัตถุดิบหลักๆก็ต้องเป็นนะคะ นี่กระดูกซี่โครงค่ะ ผักกาดค่ะ มีคนอร์นะคะ มีกะปิ มีน้ำมะขามเปียก มีหอมแดง มีกระเทียมนะคะ มีพริกแห้ง
มีแผ่นถั่วเน่าด้วยนะคะ ต้องใส่ด้วยค่ะ
ส่วนของกระดูกซี่โครงเราก็ต้องไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ล้างกลิ่นคาวออกให้เรียบร้อย ใส่เกลือใส่น้ำส้มสายชูได้เลย ผักกาดกวางตุ้งเดี๋ยวเราต้องมาเด็ดนะคะ กระเทียมเดี๋ยวเราต้องเอาไปเจียว น้ำมะขามเปียกก็แช่น้ำ มีกะปิ มีพริกแห้ง มีคนอร์ มีหอมแดง เดี๋ยวเราจะทุบๆนะคะ ให้เขาบุบๆนะคะ ตั้งหม้อน้ำ รอน้ำเดือดเราถึงจะใส่กระดูกซี่โครงเข้าไปนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็ใช้เยอะทำเยอะค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝาหม้อก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงค่ะ เปิดฝาหม้อดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคอยช้อนฟองทิ้งด้วยนี่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราใส่คนอร์ก้อนเข้าไปก่อนนะคะ พอเราใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยช้อนฟองทิ้ง แล้วก็เราก็จะปิดฝา แล้วก็เราก็จะต้มต่อ
พอเราใส่แล้วนะคะ เราจะต้มต่ออีกค่ะ จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของผักกาดกวางตุ้งค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปแช่น้ำนะคะ เราใส่น้ำส้มสายชู ส่วนของหอมแดงนะคะ เราทุบแล้วก็บุบๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ พอเราใส่น้ำเข้าไป เราก็จะเพิ่มนะคะ น้ำส้มสายชูเข้าไปด้วย เพื่อที่จะล้างสารพิษให้ออกให้ได้มากที่สุดนะคะ เรามาเปิดฝาหม้อดูนะคะ นี่นะคะ ช้อนฟองทิ้งแล้วนะคะ พอเราล้างผักกาดกวางตุ้งเสร็จเรียบร้อย เราต้องเอามาใส่หม้อค่ะ จากนั้นใส่กะปิใส่หอมแดงนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ใครทำก็อร่อยนะคะ เวลาเราทำอย่าลืมชิมด้วยนะคะ เอารสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆ พอเราใส่กะปิกับหอมแดงที่เราทุบนะคะ บุบๆเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มเกลือเข้าไปด้วยนะคะ พอเราใส่เกลือเข้าไปแล้วเราปิดฝาได้เลยค่ะ เราจะมาทำในส่วนของพริกแห้งคั่วนะคะ ตั้งน้ำมันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วก็ใส่พริกแห้งเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ คั่วให้กรอบๆนะคะ นี่นะคะ คนไปคนมาแบบนี้นะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยคั่วไปเรื่อยๆนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพริกเราจะขมนะคะ นี่นะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ ถ้าสีเขาเปลี่ยนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วเอาขึ้นมานี่นะคะ น่าทานมากๆ จากนั้นเราก็จะมาเจียวกระเทียมต่อนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ กลิ่นขึ้นมาแล้วนะคะ วิธีง่ายๆใครๆก็ทำได้นะคะ ทานร้อนๆอร่อยมากๆนะคะ ก็กระเทียมเปลี่ยนสีเป็นสีทองก็เอาขึ้นได้แล้วค่ะ พอแล้วนะคะ เราพักไว้แล้วก็เราเหลือไว้นิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะตักนะคะผักกาดกวางตุ้งแล้วก็กระดูกซี่โครงนะคะ เราก็เอามา
เคี่ยวต่อในกระทะแบบนี้นะคะ
จากนั้นเราก็จะใส่นะคะมะขามเปียกเข้าไป ใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตักเอาส่วนของเนื้อออกนะคะ เราใส่เข้าไปแบบนี้ก็จะทำให้นะคะ จอผักกาดของเรานะคะ นัวมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ใครไม่เคยทานนะคะ ลองทำตามแล้วก็ลองทำได้ค่ะ อร่อยค่ะ ง่ายมากๆเลยเมนูนี้นะคะ
รสชาตินะคะ เปรี้ยวนำนะคะ หวานนิดๆ
ชิมก่อนอร่อยนะคะ นี่นะคะ ตักส่วนของเนื้อขึ้นแล้วนะคะ มะขามเปียก นี่นะคะ เดือดดีมากๆ น่าทานมากๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอเพิ่มนะคะ ในส่วนของผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เกลือไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพื่อความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้นะคะ ใส่แผ่นถั่วเน่าเข้าไป2แผ่นนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าไม่ทันถ่ายนะคะ
น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ พอใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะต้องชิมอีกรอบนึงนะคะ ถ้าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวจะไปตักใส่ภาชนะแล้วค่ะ แต่ตอนนี้สีของเขาใช้ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ชิมก่อนนะคะ อร่อยแล้วนะคะ ไปตักใส่ภาชนะด้วยกันนี้นะคะ นี่เลย จอผักกาด จอแบบเหนือนะคะ ร้อนๆเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่นะคะ ใครยังไม่เคยทาน เดี๋ยวจะเอาไปเสิร์ฟให้ค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากๆ กลิ่นก็หอมมากๆ นี่นะคะ กระดูกซี่โครงก็เปื่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราต้มมานะคะ หลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็ต้มมาก็เป็นไม่ต่ำกว่าชั่วโมงค่ะ เติมถ่านไป 2-3 รอบแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมเจียวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเรารับประทานนะคะ แล้วก็ใส่นะคะพริกแห้งคั่วนะคะ ไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ น่าทานมากๆ มาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ